สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่บ้านเนาะพี่น้องอยู่ต่างหน้า <laughs> มาเบียกพี่น้องมาเฮือนดีเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มาส่งสการอันนั้น
สบายดี
พ่อเฒ่าเองเพิ่นเสียเนาะ พ่อน้องพ่ออูน้องอาโปนะพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อพี่น้องตั้งแต่เข้าพรรษามาพุ่นเนาะ
ออกพรรษา
เออออกพรรษา สองสามมื้อ แล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยออกพรรษาเรียบร้อยเลยค่ะเตรียมลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบัดนี้
อืม ออกพรรษา
สุกแล้วบ่
ไก่สุกเลยเนี่ยไก่สิได้เกี่ยวนะเสียเหมือสิได้เกี่ยวนะ
โอ้ก็สิซ้ำเขาเนาะเนาะ
ซ้ำบ่เขาเฮาซ้ำเขาเฮา
เออประมาณนี้แต่ว่าน้ำมันเบิดเบิดอะ
สิซ้ำก่อนเนาะ
แต่ของข้อยเป็นดินทรายนะของข้อย
เบิดมันก็บ่เป็นหยังคันดิน
หน้าเฮาน่ะคือยังมีน้ำอยู่ดอกมันมองไปหาไปไปมันเต็งบ่ลงบ่
จะได้
ใส่ถุง
อ๋อของเอาน้ำใส่
บ่
อืม
ได้น้ำใหม่มาใส่ป่า
ป้า ปอกหน่อไม้
เออโอ้ยหา ฝากมาฝาก
ป้าซื้อมา เห็นอยู่หนทางเนี่ยเพิ่นได้ซื้อมาผา
อืม
มาสิต้มแล้วต้มใบกิน แกงแน่แกงแน่ เดี๋ยวเอาไป
นี่เขาเบิ่งข้าวอีแม่เนาะ ซ้ำกันนี่แหละข้าวกับข้าวข้อยกะ บ่ได้มาบ้านเทิงเนาะพี่น้อง โอ้ข้าวอีแม่หลายกว่า ของข้อยยัง บ่ทันส่ำนี้ดอก ของอีแม่น่ะสุกเบิดแล้วใกล้พอเกี่ยวเบิดแล้ว จักสิเอาหยังไปปลูกอยู่หนอง ปลาพี่น้องหนองปลาเนาะ ยังอยู่บ่ปลาปูนี่นี่ แม่นเขาเอาลงแล้วบ่วะ ยังอยู่
นี่ยัง
ยังอยู่เนาะ
น้ำอยู่บ่
มาลาบอกเขาท่านเอาลงปลาบ่ปาน
ยัง อันน่ะ
ยังเราก็บวช
เพิ่น ยังหัวก็บวช
บวชแล้วก็สวดก่อน แม่นบ่
อืม
สวดแล้วจั่งเอาลงเนาะ
อืมทำพิธีกรรมพิธีการ
ค่าปานเป็นหยัง
ไปเมื่อน่ะมันอยู่มันคือเฮ็ด
ท่อลาด
พ่อละไปตรงช่วงเฮ้ย
ตอนมาบ่
บ่ตอนไปหั้นแหละกูก็เห็นมันบืนลงไปตามกู
โอ้
บืนลงมันก็ไปถืกท่อมันก็ไห ผมก็คิดว่ามันอันนี้น้อยเดียว มันไหแล้วมันก็เซามันก็แล่นไปหาแม่
อืม
อืม
ป้าเพราะว่าอยู่เรือนแตกเครื่องน้ำมันแตก
ตอนนี้ส่งสการแล้วเนาะพี่น้อง อ้าย่างมาไกลขนาด บ่ได้มาบ้านเทิงเด้เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบ แต่กี้ทางมันอยู่พุ่นนะพี่น้อง มันโยดเข้าโยดเข้าเนาะ มันโยดเข้าโยดเข้านี่ โยดไปเรื่อยๆแต่ละปีแต่ละปีงับเข้างับเข้า <laughs> โยดไปแต่ละปีแต่ละปีอยู่ติจ้ะ <laughs> อืมมีหลายคนเมาแล้วก็โตนหนึ่งก็มีคือกัน อือขับรถโตนหนึ่งก็มีก็หลาย <laughs> แล้วก็ยับไปเรื่อยๆได้หนทาง โอ้ อีกอย่างหนึ่งคนก็เที่ยวเลยบัดนี้ จากรถจากอิหยัง คันว่าเว้ากันหั้นพู้เที่ยวทางนั้นพู้ ครับ บ่ให้เที่ยวแคมป์เซ ไปพี่น้องตอนนี้ก็สามโมงปลายสี่โมงแล้วพี่น้องเอ้ย เราก็สิได้เดินทางเมือเนาะ เสร็จสิ้นภารกิจเฮามื้อนี้ เขาเข้าเกี่ยวน้ำได้แถวนี้ ผู้แล้วน้ำก็มีเนาะ มาวะนะคือเห็นตอนยังน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย คือเห็นแต่ข้ายังน้อย แบบเคยอยู่เคยอาศัยหั้นนะ ภาพความทรงจำในอดีตมันลอยมาในหัวเลย พูดแล้วพูด พูด เออแคมน้ำพูนแห้งเลย แต่กี้ฮะตอนเฒ่ากลัว ตอนกูยังน้อย เออ พูดอยู่ หนทาง ทางมาให้มาหน้าเลยทางนะย่างลัดเนาะย่างลัดไปหน้าบางกอกพี่น้อง ทาง แบบมาเห็นมันคือเห็นอดีตนะ ภาพในอดีตมันลอยมาในหัวเลยเนาะมาเคยใส่ เฮ็ดเคย เคยอยู่เคยหลินอยู่นี่เนาะ นานที่ได้มาบ้านพี่น้อง มาแบบมาย่างเนี่ยนี่นะบ่ได้ขี่รถเนาะ ย่าง จนสุดบ้าน อืม หน้าอีแม่นะ เขานี่มันงามโพดเนาะ แบบลำที่โพดนี่มันมีแต่ใบ มีแต่ใบขึ้นซื่อๆเขา มันงามหลายนะตีนบ้าน หันเทือนนะพี่น้อง เมื่อเมื่อเมื่อ ปุริสี่โมง ไปเมื่อเมื่ออ่ะ
เฮ็ดจังไดสิออกใส่ออกที่เป็นหยัง
ออกเลยไป
เออเออไป
ไป
เมื่อเด้ออาเด้อ
เออเออไป
พูอยู่เพื่อนบักนิ้ว บ่ลืมยังวะ
เรื่องอีหยังน่ะ
ถ้าสายป่าน
ไป บ่เมื่อบ่มาเที่ยวมากูมื้อนั่นน่ะบอก
น้ำใสไว้อีดีเนาะ เป็นเขียว โอ้ยางมาแต่พูนดู <laughs> โอ้
ปัดย่างอันนั้นมันพากันนุ่งดาวมันไกลอะ
ฮะ เออ
เมื่อย
อันนี้มาย่างในป่าแล้วยังไง
แนมตามทาง สุดคือนะสุดโค้งนะเนี่ยเว้นเนาะ แม่นบ่ปลาปลาย ไกลอีก ใกล้บ่ ต้องไกลกว่าไผอยู่ ไหนได้สามหลักเนาะ สองสามหลัก ประมาณลักไป แล้วไปบ่
แม่นแล้วลักไป เบิ่งมันคือคือคือไก่
ลักไป เดี๋ยวนี้มันไปทางไงมันคือไกลอยู่บ่ บ่ไกล
โอ้ คั่วขนาดเทื่อมึง
เอาเรื่องมาว่างแค่นี้เนาะลงเบ็ดบ่ ตัวแล้ว เหยื่อดีๆนะ
ตัดภาพมาหน้าพี่น้อง เนี่ยมาเจาะเบิ่งให้เบิ่งหน้าเบิ่งเขาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย เขาห้าสิได้เกี่ยวอยู่บ่ โอ้น้ำยึดได้เลยพี่น้อง ฝนบ่ตกหลายมื้อเนาะ โอ้ปลา เนาะ น้ำใสดีขนาด งัวตัวนี้สามสิกินงัวตัวนี้ เรื่องน้ำแน่เลยพี่น้องเลย ไก่สิพอเกี่ยวแหละอีกสี่ห้ามื้อคือสิได้เกี่ยวเนาะ เขาก็ได้ เออ ให้นี่ก่อน น้ำบกก่อนพี่น้องเลย ถ้าพ้นโตมาใส่อีกวันหนึ่งก็สิคักพี่น้อง เขามันบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยซ้ำนี่ บ่ตึงซ้ำ แต่ขี้ไหลจักสอบพี่น้องเลยไอ้ค่าโคุยก็เอาเนาะ โคโทชีหาสอบ ไปพี่น้องคลิปนี้ก็ยังได้เนาะ เดี๋ยวฝุ่นแหละมื้ออื่น วิทย์ออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ยออกมาอยู่ไร่อยู่นาแล้วบัดนี้ เตรียมตัวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ วิทย์เปียกวิทย์งานแดววุ่นแดวสิ้นนะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องพอกันที่พี่นาเลยจะได้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเนาะ